สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน โค้ชอิ๊ด มาลีวรรณมาแล้วค่ะ วันนี้เราก็จะว่ากันด้วยเรื่อง สิบ เคล็ดลับเกี่ยวกับความมั่งคั่ง เคล็ดลับที่หนึ่ง เราไม่สามารถให้แก่จักรวาลเกินกว่าที่จักรวาลจะให้เรา เคล็ดลับข้อที่สอง เนยฟรีๆมีอยู่แต่ในกับดักหนูเท่านั้น เคล็ดลับข้อที่สาม เราสร้างความมั่งคั่งด้วยถ้อยคำของเราเอง เคล็ดลับข้อที่สี่ สุขภาพที่ดี ความรัก ความสุข และมีเงินไร้ขีดจำกัด เคล็ดลับข้อที่ห้า คุณอาจจะร้องขอสิ่งที่คุณต้องการ แต่คุณก็จะได้สิ่งที่คุณต้องการจริงๆเท่านั้น เคล็ดลับข้อที่หก เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้ว่าภารกิจชีวิตของคุณคืออะไร เมื่อนั้นความมั่งคั่งก็จะตามมาหาคุณ เคล็ดลับข้อที่เจ็ด เมื่อมีวิสัยทัศน์จักรวาลจะโน้มเข้ามาฟังคุณ เคล็ดลับข้อที่แปด ความศรัทธาดึงดูดความมั่งคั่งออกมาสู่คุณจากคลังของจักรวาล และคลังของพระเจ้า เคล็ดลับข้อที่เก้า ความคิดและจิตใจของคุณคือแหล่งกำเนิดความยากจน หรือไม่ก็ความมั่งคั่ง เคล็ดลับข้อที่สิบ คนที่มีจิตสำนึกคิดด้านความมั่งคั่งเป็นผู้ที่ทำตรงข้ามคนส่วนมาก เป็นไงมั่งคะ สิบ เคล็ดลับเกี่ยวกับความมั่งคั่ง ขออธิบายเคล็ดลับข้อที่สองนะคะ เนยฟรีๆมีอยู่แต่ในกับดักหนูเท่านั้น เพื่อผู้ฟังจะได้ทำความเข้าใจมากขึ้น นี่คือข้อสรุปที่ชัดเจนที่สุดของกฎแห่งความมั่งคั่ง คนจำนวนน้อยมากคงจะไม่อาจร่ำรวยขึ้นมาได้จากการถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้รับมรดกจากพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ที่เป็นมหาเศรษฐี หรือพบบ่อน้ำมันในสนามหลังบ้านคุณ ถึงแม้คนจนๆบางคนอาจถูกลอตเตอรี่ แต่มันก็จะอยู่ชั่วคราวจากสถิติที่พบมาเป็นส่วนใหญ่ อย่างเช่น สามล้อถูกหวยเนาะ หรือคุณจะไม่ได้ความมั่งคั่งมาโดยไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรเลย มันจะต้องจ่ายตามราคาเสมอ นั่นหมายถึงการให้คุณค่าออกไปก่อนเพื่อแลกเปลี่ยนกับคุณค่าในรูปอื่นกลับเข้ามา ราคาส่วนใหญ่ที่คุณจะต้องจ่ายก็คือ การทำให้ตัวเองกลายเป็นบุคคลที่สามารถรับมือจัดการกับความมั่งคั่งอย่างมีความรับผิดชอบ ถ้าคุณไม่เคยมีจิตใจและระบบความคิดของผู้ที่มีความมั่งคั่งแล้ว ไม่ว่าคุณโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วยจำนวนเงินมากมายเพียงใด ในที่สุดคุณก็จะกลับมาเป็นคนจนๆเหมือนเดิมตามสถิติที่เคยบันทึกกันเอาไว้ในโลกนี้ค่ะ ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ หรืออยู่ดีๆ ไม่มีอะไรจะถูกเสกให้เกิดขึ้นเอง ต้องมีการลงทุนทางความคิด ทางจิตใจ และร่างกายทั้งสิ้น ถ้าอยู่ดีๆ มีคนทอนเงินคุณผิดแล้วคุณนำเงินนั้นไปใช้ทางใดทางหนึ่ง คุณก็จะเป็นหนี้อยู่ดี จะต้องชดใช้ออกมาทางใดทางหนึ่ง และนั่นเป็นหนี้กรรม และเราก็จะต้องจ่ายคืนเสมอ ผู้มั่งคั่งไม่เคยมองหาอะไรที่ได้มาฟรีๆ พวกเขามีความสุขกับการแลกเปลี่ยนคุณค่าออกไปเสมอ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุข ปรารถนาสิ่งใดสมความปรารถนา ด้วยรักจากหัวใจโค้ชอิ๊ด มาลีวรรณค่ะ